หมายที่แท้จริงของการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่แค่ไม่คิดถึงอดีตหรืออนาคต แต่คือการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าโดยไม่ตัดสิน เช่น รับรู้ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอย่างไร กำลังทำอะไร ได้ยินเสียงอะไร รู้สึกแบบไหนกับสิ่งนั้น อยู่กับปัจจุบันหมายถึงการรับรู้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่อยู่เฉยๆ ทำไมการอยู่กับปัจจุบันจึงสำคัญ ช่วยลดความเครียด วิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า ซึ่งมักเกิดจากการหมกมุ่นกับอดีตหรือกังวลกับอนาคต ทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น เพราะคุณอยู่ตรงนั้นจริงๆ เวลาคุยกับคนอื่น เพิ่มความสุขแบบเรียบง่ายจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณอาจเคยมองข้าม เช่น รสชาติของกาแฟ กลิ่นฝน เป็นต้น อุปสรรคในการอยู่กับปัจจุบัน ความฟุ้งซ่าน ความคิดมักพาเราหนีไปจากปัจจุบันโดยอัตโนมัติ เทคโนโลยี โทรศัพท์มือถือ และโซเชียลมีเดีย ดึงความสนใจของเราออกจากตรงนี้และตอนนี้ ความกลัวหรือความรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เช่น ไม่อยากอยู่กับความทุกข์ในขณะนั้น วิธีฝึกใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ฝึกเจริญสติ mindfulness meditation เริ่มจากวันละ 5-10 นาทีเพียงแค่หายใจเข้าหายใจออกช้าๆ แล้วสังเกตลมหายใจ ถ้าจิตใจล่องลอยให้รับรู้ แล้วดึงความสนใจกลับมาโดยไม่โทษตัวเอง ใช้ประสาทสัมผัสกับสิ่งรอบตัว ลองฟังเสียงรอบข้างโดยไม่ตีความ สังเกตกลิ่น อุณหภูมิ ลมหายใจ รสชาติของอาหารแบบช้าๆ ทำกิจกรรมธรรมดาอย่างมีสติ ล้างจาน กินข้าว เดิน หรืออาบน้ำ โดยไม่ทำควบคู่กับอย่างอื่น ลองตั้งใจอยู่กับการเคลื่อนไหว ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น ตั้งคำถามกับตัวเอง ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันมีสติหรือเปล่าในตอนนี้ ปรัชญาที่เกี่ยวข้อง พุทธศาสนาสอนเรื่องสติและอริยสัจสี่ ซึ่งให้มองเห็นความจริงของชีวิตโดยไม่หนีจากปัจจุบัน ปรัชญาตะวันตก เช่น เอ็กคาร์ท โทเล่ ผู้เขียน The Power of Now ก็สอนเรื่องการอยู่กับปัจจุบันว่าเป็นกุญแจสู่ความพ้นทุกข์ สัจธรรมข้อหนึ่งคือ ปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามีจริง อดีตคือความจำ อนาคตคือจินตนาการ สรุปอยู่กับปัจจุบันคือ การเปิดใจรับรู้และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยไม่ตัดสิน ไม่หนี และไม่ยึดติด หากคุณฝึกอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตจะค่อยๆ สงบ มีความสุขขึ้น และคุณจะรู้จักตัวเองในระดับที่ลึกยิ่งขึ้น